More complicated equation สมการที่ซับซ้อนขึ้น More complicated equation เกี่ยวข้องกับ trigonometry function หาคำตอบโดยขั้นตอนแรกการหาคำตอบสำหรับ sin x cos x หรือ tan x แล้วหาคำตอบสำหรับ x ในการหาคำตอบสำหรับ trigonometric function เราอาจจะใช้ trigonometric identity หรือ property ของ algebra เช่น factoring การแยกตัวประกอบ หรือ quadratic formula สูตรกำลังสอง formula หรือสูตรสำหรับการหาคำตอบของสมการ เราจะดำเนินการต่อด้วยการใช้ตัวอักษร k แทนจำนวนเต็มใด ๆ Equation solving by factoring สมการหาคำตอบด้วยการ factoring หรือแยกตัวประกอบ หาคำตอบทั้งหมดในช่วง ศูนย์ ถึง สอง พายในสมการ sin สอง เอ็กซ์ เท่ากับ sin x ขั้นตอนแรกเราใช้ identity sin สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สอง sin x cos x เพื่อที่จะได้ trigonometric function ทั้งหมดเขียนอยู่ในเทอมของตัวแปร x ตัวเดียว แล้วเราจัดเรียง และแยกตัวประกอบ sin สอง เอ็กซ์ เท่ากับ sin x สอง sin x cos x เท่ากับ sin x สอง sin x cos x ลบ sin x เท่ากับ ศูนย์ sin x คูณด้วย สอง cos x ลบ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ sin x เท่ากับ ศูนย์ หรือ สอง cos x ลบ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ x เท่ากับ k pi หรือ สอง cos x เท่ากับ หนึ่ง cos x เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สอง x เท่ากับ pi ส่วน สาม บวก สอง k pi หรือ x เท่ากับ ห้า พายส่วน สาม บวก สอง k pi คำตอบมีเพียงแค่อยู่ในช่วงของ ศูนย์ ถึง สอง พาย คือ ศูนย์ พายส่วน สาม พาย และ ห้า พายส่วน สาม หาคำตอบทั้งหมดของ sin สอง เอ็กซ์ เท่ากับ cos x ในช่วง ศูนย์ ถึง สอง พาย Algebraic equation หรือสมการพีชคณิต ทั่วๆไปเราไม่หารแต่ละด้านด้วย expression ใด ๆ ที่สัมพันธ์กับตัวแปรและกฎเดียวกันเป็นจริงสำหรับ trigonometric equation ในตัวอย่างที่ หก เราไม่หารด้วย sin x เมื่อมันปรากฏอยู่ทั้งสองด้านของสมการ ถ้าเราทำคำตอบ ศูนย์ และ พายจะหายไป ในตัวอย่างถัดไปสมการ quadratic type ถูกหาคำตอบด้วยการแยกตัวประกอบ quadratic คือสมการที่อยู่ในรูปยกกำลังสอง Equation of quadratic type หาคำตอบทั้งหมดของ equation หก x กำลังสอง x ส่วนสองลบเจ็ด cos x กำลังสองบวกสองเท่ากับศูนย์ ในช่วงสอง ศูนย์ถึงสองพาย ประมาณคำตอบด้วยทศนิยมสี่ตำแหน่ง ให้ y เท่ากับ cos x ส่วนสอง ได้ quadratic equation ดังต่อไปนี้ หก y กำลังสองลบเจ็ด y บวกสองเท่ากับศูนย์ สอง y ลบหนึ่งคูณด้วยสาม y ลบสอง สอง y ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ สาม y ลบสองเท่ากับศูนย์ y เท่ากับหนึ่งส่วนสองหรือ y เท่ากับสองส่วนสาม cos x ส่วนสองเท่ากับหนึ่งส่วนสองหรือ cos x ส่วนสองเท่ากับสองส่วนสาม x ส่วนสองเท่ากับพายส่วนสามบวกสอง k พายหรือห้าพายส่วนสามบวกสอง k พายหรือ x ส่วนสองประมาณได้ ศูนย์จุดแปดสี่หนึ่งหนึ่ง บวก สอง k พายหรือ ห้าจุดสี่สี่สองหนึ่ง บวกสอง k พาย ตอนนี้คูณด้วยสอง เพื่อที่จะหาคำตอบสำหรับ x x เท่ากับสองพายส่วนสามบวกสี่ k พายหรือสิบพายส่วนสามบวกสี่ k พายหรือ x ประมาณ หนึ่งจุดหกแปดสองหนึ่ง บวก สี่ k พายหรือ สิบจุดแปดสี่สี่ บวกสี่ k พายสำหรับ k ทั้งหมด สิบพายส่วนสามบวกสี่ k พายและ สิบจุดแปดสี่สี่ บวกสี่ k พายอยู่นอกช่วงของ ศูนย์ สอง พายคำตอบอยู่ในช่วง ศูนย์ สอง พายมี สอง พายส่วนสามและ หนึ่งจุดหกแปดสองหนึ่ง หาคำตอบทั้งหมดของสอง ไซน์กำลัง สอง x ลบ ไซน์ x ลบหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ในช่วง ศูนย์ ถึง สอง พาย